ป้าขอโทษนะที่มากวนเวลางานของหนูอะลูก
คุณป้ามีธุระอะไรคะ
ก็ เรื่องมันมาขนาดนี้แล้ว ป้าขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะ อูกับเมธเนี่ยเขาคบกันมานาน หนูมาทีหลัง ป้าว่าหนูควรจะถอยนะ และหนูก็อย่าโกหกป้านะลูกว่าหนูไม่ได้คิดอะไรกับเมธ
ค่ะอลิสชอบพี่เมธ เพื่อความแฟร์ให้ผู้ชายเลือกเองดีกว่าไหมคะ
นี่ หนูพูดแบบนี้แสดงว่า หนูจะไม่ถอยเหรอลูก
อลิสไม่มีเหตุผลต้องทำแบบนั้นค่ะ
อลิส หนูหน้าตาสวย ชาติตระกูลดี บ้านรวยเป็นเจ้าของโรงแรม ผู้หญิงอย่างหนูจะหาผู้ชายที่ไฮโซที่ไหนมาเป็นแฟนก็ได้ หนูปล่อยเมธไปเถอะนะลูก
อลิสขังพี่เมธไว้เหรอคะ
อลิส ชีวิตพี่อุเนี่ยเขาลำบากมากนะลูก เขาต้องอดหลับอดนอน ช่วยป้าเย็บผ้าไปส่งโรงงาน วันหยุดเขาก็ต้องไปเอาของที่สำเพ็งมาขายเพื่อช่วยป้าหาเงิน
อลิสต้องชมไหมคะ
ชีวิตพี่เขาน่าสงสารมากนะลูก เขาต้องกำพร้าพ่อตั้งแต่2 ขวบ และพ่อเขาก็ไม่ได้ทิ้งสมบัติอะไรไว้เหมือนกับพ่อของหนู ชีวิตพี่เขาไม่ได้สุขสบายเหมือนหนู เขาต้องสู้มากกว่าจะมีวันนี้ได้ และพอวันนี้ที่พี่เขาสบายแล้วเนี่ย เขาก็อยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นกับคนที่เขารัก หนูอย่าทำลายความสุขพี่เขาได้ไหมลูก
ถ้าแม่อลิสอยู่ตรงนี้ แม่ก็คงพูดเหมือนป้าค่ะ อย่าทำลายความสุขของอลิส แม่คะ วันนี้ป้าแก้วมาหาอลิส ป้าขอให้อลิสสงสารพี่อุ เขาบอกว่าชีวิตอลิสสุขสบายไม่เหมือนลูกของเขา ป้าแก้วไม่รู้ว่าอลิสต้องเจออะไรมาบ้าง ตั้งแต่พ่อตาย ก็แทบไม่มีใครกอดอลิส พอแม่เป็นโรคซึมเศร้า ต้นเหตุมาจากป้าแก้ว ป้าเป็นชู้กับพ่อ
สักวันฉันจะไปถึงปลายความฝันนั้นที่ฉันจะไป
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ